วันนี้นะคะพรนะคะก็จะมาพูดในเรื่องของหัวข้อทำไมยีนออโต้คาร์ถึงให้ลูกค้าทำเรื่องจองรถก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตบอกเป็นข้อๆไปเลยนะคะ คือ1นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความต้องการและความพร้อมของคุณลูกค้า ในการที่จะรับรถคันนี้นะคะ2นะคะ เพื่อจะเป็นการล็อกรถนะคะ คันนี้ให้กับทางคุณลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นคันไหนๆที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะล็อกสิทธิ์ให้คุณลูกค้าไว้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ3นะคะก็คือเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ว่าคุณลูกค้ามีตัวตนอยู่จริง ไม่จองเล่นๆนะคะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4นะคะ คือ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนกับไฟแนนซ์นะคะ ในเรื่องของ รุ่นรถค่ะ แล้วก็เอาใบจองเนี้ยนะคะ เป็นการ ให้ไฟแนนซ์รู้ว่าลูกค้า ซื้อรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะให้ cover กับค่างวดของคุณลูกค้านะคะ ในการทำไฟแนนซ์นะคะ ส่วนลูกค้านะคะทางออนไลน์นะคะ ที่กลัวในเรื่องของการแอบอ้าง หรือ ในเรื่องของ มิจฉาชีพต่างๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะยีนออโต้คาร์นะคะ มีตัวตนจริง ๆนะคะ ทางเรานะคะมีในเรื่องของใบทะเบียนการค้านะคะ มีสถานที่จริงนะคะ แล้วก็ โอนนะคะ จองได้แค่บัญชีของบุคคลคนเดียวเท่านั้นคือนายบัณฑิตจินดารัตน์นะคะ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร